สวัสดีครับ หมอลำพาไปเพลิน channel อี พี นี้นะครับก็อยากจะบอกถึงบอยศิริชัยกับแอนอรดีนะครับว่า ขอให้ทั้งสองคนรักกันนานๆตลอดไปนะ อย่าปิดตำนานนะครับ ถ้าปิดตำนานคือ มันเสียเวลานะ คนที่เขารักเขาเชียร์เขาชอบเนี่ย เขาอยากให้คืนดีกัน มันเสียเวลายังไง กว่าคนคนหนึ่ง จะมาเจออีกคนหนึ่งนะครับ กว่าจะหากันจนเจอ แล้วทั้งสองก็ดันมีความสามารถร้องเพลงเก่งทั้งคู่ เป็นคนเก่งทั้งคู่ แล้วก็รักกันมากๆ มีลูกทั้งสองน่ารักอย่างเพชรพลอยนะครับ เราก็มีความรู้สึกว่าเออ มันเป็นสิ่งที่ เราควรจะค่อยๆปรับ ค่อยๆมองหาจุดที่มันไม่ดีแล้วเราก็มาคุยกันว่า เราจะไม่ทำแบบนี้อีกอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเอาพูดตรงๆเลยนะแอดดิวเนี่ยไม่รู้เลยว่าปัญหามาจากอะไร เราไม่ใช่คนสารแหนเราไม่ใช่คนเผือกนะครับ แต่ว่าเราแค่สงสัยว่ามันเกิดจากอะไรจะได้วิเคราะห์ถูก เพราะว่าคนที่เขาฟังคนที่เขาอยากรู้เนี่ย บางทีเขาไปหาตามสื่อเนี่ย เอ๊ะศิลปินคนไหนที่สนิทกับบอยเขาจะรับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับการทะเลาะกันทำไมแอนกับบอยไม่คุยกัน เกิดขึ้นเพราะอะไร คุณเห็นหรือเปล่า ศิลปินอินฟูทุกคนไม่มีใครโพสต์เรื่องบอยแอนในเรื่องของการทะเลาะกัน แล้วก็พูดถึงสาเหตุเกิดจากอะไร ไม่มีครับผม ไม่มีเลย คุณรู้ไหมเพราะอะไร เพราะว่าเขามีมารยาท เขาไม่ได้ไปนอนเตียงเดียวกับเขา เขาไม่รู้ว่าการทะเลาะเนี่ยรุนแรงถึงขั้นไหน เขาไม่รู้ว่าแอนกับบอยเจออะไรกันบ้าง เขาจึงเลือกที่จะไม่พูด นะครับ ว่าเขาอาจจะไม่รู้ หรือเขาอาจจะรู้แต่เขาไม่ทำ เพราะนี่คือมารยาท นะครับ แฟนคลับก็ต้องศึกษาไว้นะ ก็ต้อง รู้เท่าที่เขาอยากให้รู้ก็พอ ติดตามที่ผลงานเขาต่อไปทั้งแอนทั้งบอย เพราะว่าเขาเป็นคนเก่งทั้งคู่ มีหลายคนนะครับบอกว่าที่บอยไม่ง้อแอนเนี่ย เพราะว่าอีโก้หรือเปล่า เป็นที่อีโก้หรืออย่างไร อีโก้รู้จักไหมครับอีโก้ อีโก้ก็คือ เอ่อ ยังไงอะ คือคนที่มีความสามารถ คนที่เก่ง คนที่มีผู้ติดตามเยอะ คนที่มีเงินมีทองเยอะ ทรัพย์สินเยอะ ทำธุรกิจเป็นบอสใหญ่ ตัดภาพไปที่แอนอรดี อีโก้คืออะไรอ่ะ คือฉันเป็นผู้หญิงที่สามารถ strong แข็งแกร่ง ทำงานได้ไม่ง้อผู้ชาย มีเงินเข้ามา ล่าสุดแอดดิวก็อ่านตารางให้ฟังเนาะว่าตารางงานของเธอเนี่ย มันเยอะมากครับผม เยอะมากๆจน เอ๊ะ หรือจะเกี่ยวกับการที่แอนไม่มีเวลาให้บอยหรือเปล่า เออ อันนี้ก็น่าคิดใช่ไหมครับ แต่เราก็ไม่รู้ไงว่าอะไรจริงอะไรปลอม ว่าเรื่องจริงคืออะไร ถ้า เราไม่รู้ตลอดไป เราก็แค่ไม่ต้องรู้แค่นั้นแหละเรารู้เฉพาะเขาคืนดีกันเรารู้เฉพาะเขารักกันก็พอแล้วเพราะแอดดิวบอกเลยว่าไม่อยากให้เขาทะเลาะกันไม่อยากให้เขาเลิกลากันเพราะไม่อยากให้เกิดตำนานบอยแอน เคยผิดหวังกับตำนาน เอ็น วาย มาแล้วเนาะกับนกยูกิเนี่ย เราก็ไม่อยากให้แบบผิดหวังเกี่ยวกับตำนานของ บอยศิริชัยกับแอนอรดีนะครับ ส่วนแพรวพราวแสงทองกับซันวงศ์ธรเนี่ยอันนี้ไม่ต้องพูดถึงอันนี้เขาหวานกันทุกวัน <laughs> เขาหวานกันทุกวันครับเขารักกันตลอดนะเออซันมันน่าเอ็นดูซันมัน เนาะมันน่าเอ็นดูอ่ะแพรวพราวเขาก็เลยหลงเลยรักไงเพราะด้วยความที่ว่าซันมันมีความสามารถด้วยเออคนนี้คือปลุกปั้นได้คนนี้คือพัฒนาการได้แล้วสามารถปกป้องผู้หญิงได้ ซันเลยทำให้คนอื่นมองว่าเฮ้ยไอ้น้องคนเนี้ยไอ้เด็กคนเนี้ย อายุแค่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่เนี่ยแต่ทำไมความคิดทัศนคติมันดีจังเออนะเนี่ยเขาผ่านไปแล้วคู่หนึ่งนะแพรวกับซันเนี่ยผ่านไปแล้วแต่มาเจอบอยกับแอนซึ่งเราไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าเขาจะมีปัญหากันโอเคพอเข้าใจแหละว่าชีวิตคู่อ่ะมันเกิดปัญหาได้ มันมีหยุมหัวได้มีทะเลาะกันได้ เหมือน หมอกรวิทย์กับบอสโนตอ่ะใช่ไหมหยุมกันไปหยุมกันมาแล้วก็ดีกันจริงๆมันไม่ใช่เรื่องน่าเบื่อนะแต่มันเป็นเรื่องของเขา เราต่างหากที่ไปรับปัญหาของเขามาถูกไหมครับเขาเนี่ยมีปัญหากันแป๊บเดียวเขาก็คืนดีกันแล้วเพราะว่ามันเป็นเรื่องของเขาถูกไหม อย่างบอยกับแอนเนี่ยคือเราไม่รู้ไงว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรก็คืออย่าให้ปิดตำนานแล้วกันเนาะเพราะว่าฉันก็รักบอยแอนเหมือนกันในเรื่องของความสามารถเนาะไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับ อืม ก็เอาเป็นว่า นะสู้ต่อไปแล้วกันเป็นกำลังใจให้กับศิลปินสักวันหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะเห็นบอยกับแอนเนี่ยมาร้องเพลงคู่กันแล้วก็มีเวลาให้กันนะครับจะดีกันตอนไหนอันนี้เราเราไม่รู้เพราะไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะแต่หลายคนเขาก็รับรู้แล้วบางทีเขาก็ไม่บอกออกสื่อเพราะว่าหนึ่งเลยมันเป็นเรื่องของมารยาททางสังคมด้วยเพราะว่ามันเป็นเรื่องของเขาอะคุณจะเอาเขามา พูดมาวิพากษ์วิจารณ์อย่างเงี้ยคุณรู้ดีทุกอย่างอะมันไม่ใช่ไงเออแต่สิ่งที่แอดดิวพูดเนี่ยคือเราต้องการให้ทุกคนเห็นว่าเออ เราไม่ใช่คนใกล้ตัวของเขานะและแอดก็พูดตรงๆว่าแอดก็โง่เหมือนกันบางเรื่องเราก็โง่เราก็ไม่รู้ข้อมูลอะไรมากมายนะครับถึงจะรู้อะไรมาเราก็ไม่ขอพูดแต่เราอยากให้เขาคืนดีกันแล้วก็รักกันมากกว่าที่จะกลายเป็นตำนาน นะครับอ่ะโอเควันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ